สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดยธนพันธ์บุญยรัตน์กลิน คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนคร วันนี้ผู้จัดขอนำพาทุกท่านไปลัดเลาะเลียบนอกเมืองพระนครหรือกรุงเทพมหานครของเราสักนิดหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่า โครงการของมทรอาวุโสนะคะตัวเองได้มีโอกาสได้รับเชิญจากทางกองศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ได้จัดกิจกรรมดีๆให้กับชมรมมทรอาวุโส ผ่านมาเมื่อสอง สองสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ได้รับเชิญให้ไปเป็น วิทยากรช่วยบรรยายเป็นไกด์นะคะ ในการนำพา ทุกท่านที่เป็นผู้อาวุโส ใน ชมรมของมทรพระนครไปท่องเที่ยวหาความรู้ มีโอกาสได้ไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในโปรแกรมที่ผ่านมา ก็มีความ เอ่อยังยังติดอยู่ในติดค้างอยู่ในใจ แล้วก็มีคำถามนะคะจากสมาชิกที่ไปร่วมทริปกันในวันนั้น เกี่ยวกับที่มาที่ไปของ อาณาจักรอยุธยาหรือ ราชธานีอยุธยาในอดีตว่าทำไมถึงมาอยู่ที่บริเวณหนองสโหนหรือบึงพระรามในปัจจุบัน นะกำเนิดกรุงศรีอยุธยากลางหนองบึงแห่งนี้ได้อย่างไร ที่มาที่ไปของ หนองหนองสโหนเนี่ยแห่งนี้นะคะมีที่มาที่ไปอย่างไรก็เลย คิดว่าเอามาบอกเล่า เรื่องราวนั้นในรายการเลียบพระนครเพิ่มเติม ให้ท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านสมาชิกท่านอื่นๆของชมรมได้รับฟังด้วยนะคะได้รับทราบไปด้วย เอ่อเนื่องจากว่าตลอดการเดินทางในวันนั้น one day trip เนี่ย เล่าไม่หมดจริงๆนะคะแล้วก็ไม่มีเวลาอธิอธิบายอย่างละเอียดเพิ่มเติม ที่ลุ่มที่ราบรุ่มนะคะต้องเรียกว่าที่ราบรุ่ม ที่รุ่มที่เป็นที่ราบแล้วก็ แม่น้ำใหญ่ ทำเลทองของ กรุงศรีอยุธยาในในอดีตตั้งแต่อดีตที่เป็นราชธานีของเราจนกระทั่งปัจจุบันกลายเป็น กลายเป็นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย ใจกลางรุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างนะคะว่ากันว่า ตั้งแต่แถบจังหวัดอ่างทอง ลงมาจนถึง จังหวัดสมุทรปราการ ในทางธรณีวิทยานะคะ เขาเชื่อกันว่าเมื่อครั้งที่น้ำทะเลเอ่อล้น ขึ้นมาเป็นครั้งสุดท้ายที่ เรียกกันว่าปลายยุคไพลสโตซีนนะคะไพลสโตซีนเนี่ยก็ประมาณ สามหมื่น ปีย้อนไปนะคะ สามหมื่น ปี ย้อนจากปัจจุบันไปประมาณราวๆ สามหมื่น ปีมาแล้วเนี่ย แถวบริเวณแถบนี้ทั้งหมดเนี่ยเมื่อก่อนเคยเป็นทะเลนะคะ เรา เราทราบกันดีเรื่องทฤษฎีเรื่องทางภูมิศาสตร์ ว่าภาคอีสานของเราภาคกลางทั้งหมดเนี่ยเมื่อก่อนก็เคยเป็นทะเลทั้งสิ้นเพราะเราค้นพบ ซากของฟอสซิลที่เป็นเปลือกหอยนะคะ ในบริเวณที่ราบ ที่ราบสูงโคราชหรือแถบที่ราบสูงอีสาน จึงมี แนวคิดทฤษฎีในในทางภูมิศาสตร์ว่า ในอดีตนั้นบริเวณแห่งนี้เนี่ย เป็นทะเลนะคะที่มีน้ำทะเลเจิ่งนอง ไปทั่วทั้งหมดเลย ครั้นเมื่อเราถอยล่น อายุโลกเราเข้ามานะคะราวๆ หนึ่งหมื่น ปีที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาแล้วเนี่ย น้ำทะเลได้พยายามค่อยๆลดลดระดับลงไปเรื่อยๆนะคะ แถวนี้เลยกลายเป็นเหมือนทะเลตื้นๆ บริเวณอ่างทองอยุธยาแบบนี้เนี่ย มันเป็นทะเลตื้นๆมีการตก ตะกอนของ ตกตะกอน ของตัว ดินนะคะดินที่เมื่อน้ำทะเลลดลงไปเนี่ยมันก็จะมีการตกตกตะกอนเป็นทะเลตมก่อน ตกตะกอนจนค่อยๆยกตัวขึ้นเรื่อยๆนะคะจนกระทั่ง เมื่อ หนึ่งพันห้าร้อย ปี มาแล้วเนี่ยย้อนไป หนึ่งพันห้าร้อย ปีเนี่ย ก็บริเวณแถบนี้ก็กลายเป็นผืนแผ่นดินเป็นที่ราบกว้าง สุดลูกหูลูกตาที่ เราเรียกกันว่าที่ราบ ที่ราบลุ่ม ภาคกลางของประเทศไทย ในปัจจุบันนั่นเอง เอ่อแม้กระทั่งนะคะ ทะเลเนี่ยแม้ทะเลเนี่ยมาเอ่อจะร่นไป อยู่ถึงขอบอ่าวไทยในปัจจุบันแล้วก็ตามเนี่ย แต่สภาพของพื้นดินของภาคกลาง เอ่อทั้งหมดเนี่ยบริเวณที่ราบลุ่มภาคกลางของไทยเราทั้งหมดเนี่ย ก็ยังคงเป็นที่ ที่เราเรียกว่าเป็นที่ลุ่มต่ำนะคะ ที่ลุ่มต่ำที่น้ำท่วม เมื่อมีน้ำหลากมาในฤดูน้ำเนี่ยฤดูน้ำหลากตามฤดูกาล ต่างๆของทุกปีเนี่ย หลายๆแห่งก็ยังเป็นหนองบึงอยู่นะคะแล้วก็ยังมีน้ำท่วมขัง ท่วมถึงเมื่อฤดูน้ำหลาก ผู้คนก็ยังเลือกที่จะตั้งถิ่นฐานตามโคกเนินชายทะเลชายตะพักที่สูง นะคะจาก เวลาที่น้ำท่วมบริเวณตรงไหนที่เป็นตะพักนะคะหรือเป็นพื้นที่สูง เหนือน้ำขึ้นมาน้ำท่วมไม่ถึงเนี่ยก็จะเป็นที่ชุมชนเป็นที่ตั้งของชุมชนต่างๆเอ่อในในสมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์ เข้าสู่ยุคทวารวดี เอ่อก็ค่อยๆนะคะขยายเข้าไปสู่ใจกลางที่ราบแห่งนี้จนกระทั่ง ตั้งเป็นเมืองหลวงขึ้นขนาดใหญ่ ตั้งเป็นเมืองหลวงขนาดใหญ่ได้สำเร็จในปี พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ต่อซึ่งต่อมาภายหลังเนี่ยก็ถูกเรียกชื่อว่ากรุงศรีอยุธยานั่นเอง เอ่อเรามาชวนกันไป ฟัง แล้วก็ ไปชมตัวเมือง กรุงศรีอยุธยาว่าจุดกำเนิดของราชธานีแห่งนี้สมัยแรกนั้น เริ่ม ยังไงนะคะแล้วก็มีซากโบราณสถานเก่าแก่หลายแห่งที่ยังรอคอยให้เราไปถอดรหัสความหมายของเมืองเก่าแห่งนี้ ปัจจุบันอาจจะกลายเป็นพื้นที่ที่เกือบจะถูกลืมไปแล้วก็ได้ พระเจ้าอู่ทองมีมีตามตำราที่เราเรียนกันมาในประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะ มีการบันทึกประวัติศาสตร์ว่าพระเจ้าอู่ทองเนี่ยเป็นผู้ที่สร้างกรุงศรีอยุธยา เรื่องของปฐมบรมกษัตริย์ผู้สร้าง และผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยานั้นถูกก่อร่างสร้างขึ้นตามเอกสารนานาประเภทเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น พงศาวดาร ต่างๆฉบับต่างๆมากมายว่าจะเป็นนิทานพื้นบ้านเป็นตำนาน หรือว่าจะเป็นบันทึกของต่างชาติของชาวต่างชาติที่บันทึกเอาไว้ เอ่อเราพอจะเอามาประมวลได้ว่า สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะคะ ทรงนามสามัญว่าพระเจ้าอู่ทอง ก็ได้ตัดสินใจนะตัดสินพระราชหฤทัยเนี่ยย้ายเมืองข้ามฟากแม่น้ำจากเวียงเหล็ก หรือเวียงเล็กนะคะเมื่อก่อนนี้เรียกว่าเวียงเล็ก เวียงก็แปลว่าเมืองหรือเมืองเล็ก จากเวียงเหล็ก ไปตั้งณศูนย์กลางแห่งใหม่ที่หนองสโหน โปรดให้สร้างพระราชวังพระที่นั่งต่างๆริมหนองสโหนนั่นเอง ขณะก่อสร้างนะคะขณะที่กำลังกำลัง ก่อร่างสร้างเมืองอยู่นั้นเนี่ย ก็ได้ขุดพบสังทักษิณาวัตร สังทักษิณาวัตรก็คือหอยสังที่มีก้นเวียนขวาเป็นมงคลซึ่งเป็นของหายาก อยู่ใต้ต้นต้นหมันนะคะต้นหมัน ต้นหมันที่เกาะกลางหนองสโหนนี่เอง ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยถ้าเป็นคนไทยเราก็ถือว่าเป็น ฤกษ์ดีมีชัยหลังจากนั้นก็มีการยกวังเก่าของ ท่านนะคะที่อยู่ที่เวียงเหล็กหรือเวียงเล็กเนี่ยมาสร้างวัดหลวงชื่อว่าวัดพุทธไทยสวรรค์ ภายหลังเนี่ยตราประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยใช้รูปสังอยู่ใต้ต้นหมัน ถ้าไปสังเกตให้ดีนะคะ เรื่องในเอกสารฝั่งไทยเนี่ยมีเพียงเท่านี้ ก็ น่าจะดูสมกับการสร้างราชธานีใหม่ แต่ในเอกเอกสารของชาวตะวันตกคือพงศาวดารของนายฟานฟริสนะคะ เจเรมี วาน ฟิส หรือวันวริศนะคะคนไทยเราจะออก เสียงว่า พงศาวดารวันวริศของนายวันวริศ เป็นชาวฮอลันดาซึ่ง เขียนบันทึกเอาไว้เล่าถึงชาวกรุงศรีอยุธยาในสมัยนั้น จะเห็นว่าในเนื้อเรื่องของ นายวันวริศเนี่ยอภินิหารมีความอภินิหารราวกับเป็นเทพนิยายแฟนตาซีเลยก็ว่าได้ ในบันทึกของนายวันวริศเขียนว่าพระเจ้าอู่ทองทรงต่อสู้กับมังกร หรือพญานาคราช ที่เฝ้าบ่อน้ำกลางเมืองอยุธยา มีฤาษีตนหนึ่งมาบอกว่าเจ้ามังกรตัวเนี้ย โมโหจะพ่นพิษใส่น้ำ ทำให้ผู้คนเจ็บป่วย แล้วก็ล้มตาย มีวิธีเดียวที่จะปราบมันได้คือต้องให้มังกรนั้นกินฤาษีที่คล้ายกับท่าน พระเจ้าอู่ทองจึงโยนฤาษีตนหนึ่งลงไปในบ่อน้ำ ให้มังกรกิน แล้วถมบ่อปิดเสีย จากนั้นก็สร้างเมืองใหม่ขึ้นนามว่ากรุงศรีอยุธยา อันนี้เป็น บางช่วงบางส่วนของบันทึกพงศาวดารของนายวันวริศนะคะ ซึ่งเป็นชาวฮอลันดา บ่อน้ำที่ว่านี้นะคะในนิทานสร้างกรุงศรีอยุธยาเวอร์ชั่น ของนายวันวริศเนี่ย ดูจะมีตำแหน่งตรงกับหนองสโหนหรือบึงพระรามในปัจจุบันนั่นเอง ทำให้นึกถึงเรื่องราวที่ตรงกับพงศาวดารฝ่ายไทยที่บอกว่าพระเจ้าอู่ทองสร้างเมืองริมหนองสโหน พระเจ้าอู่ทองเป็นใครมาจากไหนอันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะปัจจุบันก็ยังคงเป็น สิ่งที่คลุมเครืออยู่นะคะ เพราะว่ามีเรื่องเล่าหรือนิทานที่ นิทานหรือตำนานที่ฝ่ายไทยเนี่ยนะคะที่กล่าวถึงท้าวอู่ทองหรือพระเจ้าอู่ทองเนี่ย ว่าเป็นลูกของท้าวแสนปม ปกครองบ้านเมืองมาหลายแห่งแล้วเกิดโรคระบาดใหญ่ได้อพยพไพร่พลข้ามแม่น้ำมาสร้างเมืองใหม่ที่กรุงศรีอยุธยา ส่วนเรื่องที่นายฟรานฟริสนะคะชาวฮอลันดาเนี่ยหรือนายวันวริศเนี่ย ได้ยินมานั้น กล่าวว่าท้าวอู่ทองเป็นราชบุตรของพระเจ้ากรุงจีน <laughs> ไม่พ้นมาจากเมืองจีนอีกแล้วนะคะ พระเจ้ากรุงจีนกระทำผิดกฎหมายกฎผิดกฎมนเทียนบานของจีนจึงถูกเนรเทศมายังปัตตานีเพชรบุรี แล้วจึงมาสร้างกรุงศรีอยุธยา เอ่อไม่ว่าจะเรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะแต่ในตอนนี้เนี่ย จะขอสรุปกันว่า กษัตริย์พระองค์นี้เนี่ย ผู้มาตั้งกรุงศรีอยุธยาที่หนองสโหนนั้นเป็นศูนย์กลางใหม่นั่นก็คือพระเจ้าอู่ทองที่ ทรงพระนามเมื่อขึ้นบรมราชาภิเษกว่าสมเด็จพระรามาธิบดี ที่หนึ่งนะคะ การใช้งานของหนองสโหนเนี่ยนะคะผ่านยุคสมัยต่างๆมา ทำให้หนองสโหนของพระเจ้าอู่ทองมีสภาพเปลี่ยนแปลงไป ไปบ้างนะคะเริ่มแรกจริงๆแรกเริ่มจริงๆเนี่ย คงจะเป็นหนองน้ำธรรมชาติกว้างใหญ่มีเกาะแก่งกระจายอยู่ภายในหนองเพราะว่าเป็นจุดที่ลุ่มต่ำที่มีอยู่กึ่งกลางแม่น้ำ อ้อมโค้งมาเจอกันหลายสายคือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำลพบุรีแม่น้ำป่าสัก ซึ่งก็เป็นหนึ่งในชัยภูมิที่อยุธยาถูกเลือกให้เป็นเมืองหลวงนั่นเอง โดยความที่มีแม่น้ำอ้อมล้อมมากมายดังนั้นตัวเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาก็ถือว่าเป็นที่ ที่สูงนะคะที่พ้นน้ำขึ้นมา ครั้งที่กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีหนองสโหนก็คงเป็น ที่ตั้งของชุมชนบ้านเรือนแล้วก็วัดวาอาราม ตั้งอยู่อย่างหนาแน่นเพราะว่าเป็นใจกลางเมืองหลวง แต่พอครั้นราชธานีร่วงโรยลงหลังลงไปแล้วหลังจากปีพุทธศักราชสองพันสามร้อยสิบ นะคะหนองสโหนก็กลับ คืนสู่ธรรมชาติอีกครั้งในสภาพป่าพงแล้ว เมื่อมีโครงการบูรณะพระนครศรีอยุธยาเมื่อราวพุทธ พุทธศักราชสองพันห้าร้อย ปี สองพันห้าร้อย นะคะ มี โครงการบูรณะพระนครศรีอยุธยา หนองสโหนก็เลยพลิกฟื้นสภาพขึ้นมาเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ใจกลางอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาในความดูแลของกรมศิลปากรนั่นเอง ทิศเหนือของหนองสโหนนั้นมีวัดธรรมมิกราช วัดญาณเสนวัดชุมแสง เป็นวัดใหญ่เรียงต่อกันทางด้านทิศเหนือของหนองสโหน ส่วนทางทิศใต้นั้นจะมีแนวถนนโบราณขั้น ปัจจุบันนี้ไม่มีถนนแล้วนะคะเป็นโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย ฝั่งตะวันออก ก็เป็นวัดมหาธาตุนะคะวัดมหาธาตุจะอยู่ทางชิดหนองสโหนทางฝั่งตะวันออก ส่วนฝั่งตะวันตกนั้นประชิดกับพระราชวังหลวง แล้วก็วัดพระรามซึ่งเป็นวัดใหญ่ ที่สร้างขึ้นเป็นแห่งแรกๆของอยุธยา การที่มีวัดใหญ่อย่างวัดพระรามอยู่ติดชิดกับหนองสโหนเนี่ยก็ทำให้หนองสโหนเกิดชื่อเรียกขึ้นมาอีกชื่อหนึ่งว่าบึงพระราม ซึ่งก็เชื่อกันว่าย่อมาจากบึงริมวัดพระรามนั่นเอง แล้วก็ ยังมีอีกชื่อหนึ่งนะคะที่ไม่ค่อยคุ้นกันก็คือ บึงชีชัน บึงชีขันนะคะ บึงชีขันทานโทษ บึงชี บึงยี่ขัน บึงชีขัน หรือบึงยี่ขัน สรุปได้ว่าหนองน้ำขนาดใหญ่ใจกลางกรุงศรีอยุธยาแห่งนี้เนี่ยนะคะ เป็นหนองน้ำธรรมชาติมาก่อน แล้วก็ถูกใช้งานในฐานะ ที่เป็นหลักหมาย เริ่มแรกแรกเริ่มของราชธานีแห่งนี้ มีชื่อเรียกอย่างน้อยก็สามชื่อนะคะ ที่ผู้จัด พูดให้ท่านฟังก็คือหนองสโหนบึงพระราม และก็บางชีขัน ขอบเขตของหนองสโหนบึงพระรามเนี่ยไม่กว้างมากนัก อีกทั้งปัจจุบันมีถนนสะพานสร้างเชื่อมต่อกันโดยตลอด เราจึงอาจจะเดินลัดเลาะริมน้ำไปตามเกาะเล็กเกาะน้อยและชมภูมิประเทศ สลับกับโบราณสถานที่เป็นวัดวาอารามในอดีตได้อย่างไม่ลำบากนัก ในเวลาสั้นๆนะคะ บรรยากาศในพื้นที่ของหนองสโหนเงียบสงัด แต่บางแห่งออกจะรกร้างด้วยซ้ำเพราะผูกโบราณสถานใหญ่ๆ ดึงดูดนำความสนใจของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างชาติไปหมด รวมทั้งมีแหล่งศักดิ์สิทธิ์ของสายมูอีกจำนวนมากที่แทรกตัวอยู่ในอยุธยา เอ่อ เราจึงเข้าไม่ถึงวัดใหญ่ๆของ อยุธยา คนที่มาเที่ยวอยุธยานั้นก็มักจะเข้าไปชมวัดนะคะ แต่ไม่ได้สนใจหรือสังเกต ลัดเลาะเข้ามาตัว หนองบึงพระราม มาชมธรรมชาติความงามธรรมชาติหรือจุดกำเนิดของกรุงศรีอยุธยาที่หลงเหลือร่องรอยอยู่ในวัดเล็กๆใจกลางหนองสโหน ที่เรียกอาจจะเรียกได้ว่าเป็นอันซีนก็ว่าได้นะคะ ดังนั้นการด้านหน้าของวัดมหาธาตุริมถนนชีกุลตรงแยกถนนบางเอียนข้าม ที่คนทั่วไปจะเรียกว่าหน้าองค์การ คือหน้าตึกหรือ หน้าองค์การโทรศัพท์นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยเราจะมองเห็นบางส่วนของหนองสโหนที่เป็นบึงน้ำมีกอใบบัวขึ้นเต็ม ถ้าหันหลังไปที่ถนนมองดีๆจะพบว่าแนวถนนหรือตรอกเล็กๆปูอิฐสีแดงตรง เข้าไปในเขตสวนสาธารณะบึงพระรามเนี่ย เราสามารถจะเดินใช้เส้นทางนี้เดินเข้าไปสู่กลุ่มโบราณสถานในหนองสโหนได้นะคะ วัดโพงนะคะ เป็นสายสัมพันธ์อยุธยากับหัวเมืองเหนือ มาตั้งแต่ครั้งต้นเอ่อเมื่อตั้งแต่ครั้งต้นกรุง ถ้าเดินตรงข้าม ตรงเข้าไป ด้านในไม่เกินสิบนาทีนะคะฝั่งขวามือ ในตัวบึงพระรามเราจะเห็นเจดีย์ทรงปราสาทยอด นั่นคือวัดโพง ให้ ท่านเดินต่อไปแล้วก็เลี้ยวข้ามสะพานมา วัดโพงนี้แม้จะเป็นวัดเล็กๆนะคะมีเพียงเจดีย์ประธาน กับวิหารตั้งอยู่คู่กันก็ตามระบบ แบบแผนผังแผนผังการสร้างวัดอยุธยากับ เจดีย์รายขนาดเล็กๆอีกสององค์สามองค์สองสามองค์นะคะเรียงรายอยู่เนี่ย แต่รูปแบบของเจดีย์ประธานกลับน่าสนใจเพราะว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่เรียกว่าเจดีย์ทรงปราสาทยอด องค์ประกอบนั้นก็คือส่วนฐานบัวลูกฟักซ้อนลดหลั่น กันลงมารองรับเรือนธาตุ ที่มีซุ้ม ประดิษฐานพุทธรูปสี่ด้าน เหนือขึ้นไปเป็นชั้นซ้อนก่อนที่จะเป็นองค์ระฆังกลมนะคะส่วนยอด ด้านบนนั้น หักหายไปแล้วส่วนปลียอดนั้นหักหายไปแล้ว อันเจดีย์ที่ว่านี้นะคะทรงเจดีย์ทรงปราสาทที่ว่านี้ ยอดนี้ไม่ใช่รูปแบบดั้งเดิมนะคะที่นิยมทำกันสร้างกันในศิลปะอยุธยา แต่จะเป็นอิทธิพลหรือแรงบันดาลใจที่มาจากบ้านเมือง เอ่อทางด้านตอนเหนือหรือล้านนาสุโขทัย ในช่วงประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพัน การพบเจดีย์ที่มีอิทธิพลของสุโขทัยในพื้นที่แรกเริ่มของพระนครศรีอยุธยานั้นถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียว แต่วันนี้เรื่องราวของบึงสโหนหนองสโหนนะคะจุดกำเนิด ราชธานี กรุงศรีอยุธยายังไม่จบนะคะแต่เวลาของเราหมดลงแล้วติดตามเรื่องราวของรายการเลียบพระนครได้ใหม่ในคราวต่อไปนะคะวันนี้ดิฉันธนพันธ์บุญยรัตน์กลินต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ